สวัสดีครับผมมาซาโอนะ
และผมโอกาซากิเองนะครับ
ครับผมเราจะมาตะลุยเมืองวอซี วอซีไทยปะ
ใช่ครับ
น่าจะวอซีไทยแหละอ๋อใช่
ใช่ครับผม
วอซีไทยจริงๆครับ อ๋อเมืองใหญ่ขนาดนี้เฮ้ยไปถามคุณลุงเขาก่อน เขาถามว่าสนามบินอยู่ทางไหน จะกลับบ้าน
ลุงลุงโบกแท็กซี่ผมหน่อยดิลุงอ้าวอ้าวโอ้ยวิ่งมาฟาดเลย
ใช่ครับลุง ลุงลุงลุงเป็น
อืม
อะไรเนี่ยเอาลุงพกขวานมาด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
สงสัยคนนี้สติไม่ดี
โหดร้ายชิบหายเลยคนเมืองนี้
นี่ระวังตำรวจจับนะเดี๋ยวลองถามคนใหม่มาดู คุณลุงนั่น
นี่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 ลุงไอ้ลุงเสื้อขาวเนี่ย
เฮ้ยแหลกแหลกแหลกโอเค เอส พี ผมต่ำมากนะตอนนี้โอเคขึ้นละ ลุงเสื้อขาวนี่น่าจะ คุยรู้เรื่องนะแต่วิ่งมาแบบนี้เอ้ยเป็นเรื่องระวังนะระวัง
เอ้ยหวัดดีลุง
ถอยก่อนครับถอยก่อนครับเอ้ยลุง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 ไอ้สัตว์ตี
เอ้ยลุง
เหี้ย โอ
กูว่า
้
ว่าจะมาเหมาแท็กซี่สักหน่อยโดเอ้ย
โอ้ เมืองนี้เป็นอะไรกันเนี่ย
ชาวบ้านเป็นอะไรกันหมดเนี่ย
เฮ้ยมันแปลกๆมากนะ ลงแล้วโอ้ยเฮียโป๊ก เอ็ม สิบหก ด้วยวะ
พกปืนด้วย โอ้คนเพียบเลย
ผมว่าไม่ใช่แล้วเดี๋ยวคุณระวังนะครับคุณระวังนะครับ
ผมเจอรถแล้วขโมยรถเลยไหมเนี่ยสองคันสามคันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขโมยรถที่มันดีๆก่อน นู่นนู่นนู่นรถคันใหญ่ๆนู่น
แดงๆกันเหรอ
จะฝ่าพวกคนพวกนี้ไปได้ นี่วิธีวางแผนวางแผนวางแผนนั่งวางแผนกันครับ อ่า นี่คือ โอเคครับตามนั้นครับไปเลย
เอออะไรครับผมไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลย
นี่แหละครับแผนเรา
วิ่งอย่างเดียวไม่สนใจใคร วิ่งสิครับรออะไร รอให้เขามาฟาดเหรอ ชาวบ้านโคตรป่าเถื่อนเลย
พกปืนมีปืนตกข้างทางด้วยอ่ะ
ไม่เอาอะครับ
ตกเป็นอะไรกันเนี่ยเอ้ยผมผมไม่ได้มาทำร้ายคุณ
ใช้ปืนไม่เป็นฮะ
เฮ้ยน้ำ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 
โอ
นอนน้อน
ปืนอะไรครับตะกี้ผมไม่รู้
ทำไม ผมถ่ายที่สมอมาทำไม้ไม่แหลกขนาดนี้
โอ
นี่เมืองใหญ่ใช่ปะ
อะไรบ้างเนี่ยครับ
เอาแต่อาหารหน้าเรา
ของกะโหลกกะลามากเลยไอ้ขึ้นรถกันเราพี่
อุ้ยขนลุกเลย โอ้ยตกใจกูตกใจ ลุกต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้เจอปืนปืนตกอีกแล้วโอ้อุ้ยเจอ
ปุ๊บโอ้โหกูได้ครับ
การติดเชื้ออีโบลาครับ
คุณไปสตาร์ทรถรอนะ
ได้เลยครับ
เนี่ยคันเนี้ยคันใหญ่ๆนะคันใหญ่
เราจะขึ้นรถยังไงอะ
ๆคัน
โดดขึ้นหลังคาเลยไหมหรือว่าไง
ก็ ขึ้นไม่ได้อะกด E ไม่ได้อะ E E ใส่กันดิ นี่ไง E ได้
เอออีได้
อ้าวเอิม เอิม บ้าปะเนี่ย
เฮ้ยมาไม่หัวโล้น
คุณเดี๋ยวคุณถอดหมวกดูครับ
เอ้ ย บู๊ยใส่ปิ้งเลย
มาทำไมหัวโล้นเนี่ยไอ้ไอ้เวน
โอ้
เนี่ยต้องแบบต้องพูดคำพูดรุนแรงนะไอ้เวน
ไปกันนะครับ
คำว่าเวนนี้มันสุภาพนะครับคือ แบบพวกเป็น
อุ้ยขโมยน้ำครับโอ้ยไม่ทัน
เข้าเข้ากะเข้าเวรอะไรพวกเนี้ย ทำไมมันไม่ตีคุณมันตีแต่ผมเลย
โอ้มีตึกใหญ่ด้วยครับ มีโรงหนังแน่เลยฝั่งนู้น เราไปชมหนังมูฟวี่กันนะพี่
ขึ้นไม่ได้อ่ะ ขั้นไหนมันขึ้นได้วะ เราไปเรื่อยดีกว่า โอ้เมืองเรายิ่งใหญ่อลังการมากครับ ตีตีตีผีผีผีซอมบี้
เฮ้ย โหยป้าวิ่งหน้าโหด
เป็นซอมบี้เฮียมันเป็นซอมบี้มันเป็นซอมบี้
วิ่งหน้าโหดมาเลยนะ ทางไหนพี่ทางไหน มาทำไม มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหอื้อเลยแมงสาบ
แมงสาบ
นี่นี่โอ้ย
อาหารใช่ปะ
ช็อกโกแลตนี่ขโมยฮะขโมย
เอิ่ม เอิ่ม
อร่อยฮะเสียเดี๋ยวเขี้ยวดำ
อืม มึงขโมยกูอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
ทำไมผมไม่เข้าไปแบบคุณวะ หรือผมโง่
ไม่รู้ครับผมนอนนา เฮ้ย
อะไรครับโอ้ย
บังข้าวหลามอะ
อืม
อ้าว
เอาไปเถอะ
เอาแต่ครับ
ไม่รู้ครับลูกปืนอะไร
เราจะขึ้นแบบสไปเดอร์แมนหรือว่าไงดีครับหรือว่าซูเปอร์แมนไอรอนแมนว่างกันไป
ตึกทำไมเป็นอย่างนี้
มันจะขึ้นยังไงดี
เขาเรียกว่าบั๊กใช่ป่ะ มีหญ้าขึ้นตามตึกด้วยเว้ย นี่ทำไมมันมันเป็นเรดาร์มันแดงขึ้นแดงขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อันตรายนะครับเรา
ไปครับเรื่อยๆถ้าคนไม่เรียกให้หยุดเราก็ไม่หยุดครับ
แดงขึ้นเรื่อยๆครับ แดงมากแล้ว
โอ้สูง
ไม่มีรอยเป็นคนเปลี่ยนแม็กด้วยอ่ะ
เฮ้ยช็อกโกแลตอีกแล้วครับ
ตกใจกันไอ้สัตว์
เฮ้ย ใครมา
ตกใจครับ
ใครมาใครมาโอ้ย
ล้าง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 
เฮ้ย ท่านผู้ชมโคตรโหดเลยฮะ เอา ทำไมคุณฟาดเขาตายอ่ะ ติดคุกหัวโตเลยนะครับพี่อ่ะ
โอ้โห อยู่ตรงนี้ครับโอ้โหเมืองโคตรใหญ่เลย ใหญ่อลังการงานสร้างและสร้างงาน
อ่าโอเค
เฮ้ยแรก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  ตีตีตีแล้วมึงจะไม่พูดไตเติ้ลเลยเหรอ ครับและเราก็มาอยู่อีกฝั่งของเมืองนะ
อ่าพี่ครับไอหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่มันคืออะไรฮะมันติดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยของผม
เชื้อเอดไง
ผมเป็นเอแล้วเหรอไปเห็นได้
ใช้นี่ครับ
อ๋อ มันคืออะไรฮะเอ่ออะไรเนี่ย
เข็มฉีดวัคซีนกันเอด
โอ้ใช้ได้ผลมากเลยเยี่ยมเลยฮะ เกรียนชิบหายเลยฮะ
นี่ไง
ใจหนึ่งผมขโมยโอ้ยไม่ทัน
ไม่ทันผมดอก
ไปไปลุงลุงยืมตังค์สองร้อยดิลุง
ตีตี
โอ้โห ว่าจะยืมตังค์ลุงเขาไปฟาดเขาทำไม
ตีแม่งเลยสัตว์หน้าตากวนตีน หิวข้าวไปหิวน้ำไหม เอ๊ะผมขอขึ้นหัวคุณหน่อย
คุณจะไปไหนฮะ
ขึ้นหัวหน่อยโอเคเอ้ย นิ่งดิ ขอบคุณครับคุณเบิร์ดเอา
อ้าว คืออืม
สุดยอดแล้วได้การได้เดิน อุ้ยไม่ต้องไม่น่า
สมน้ำหน้าครับโอ้โห
พี่บี้
ไม่ไปฮะ
พี่บี้
ผมไม่ไป
มานี่ ที่การลากพี่บี้ก็คือปุ๊บปุ๊บง่ายมากโดยไม่เสียเลือดสักนิดหนึ่งนะ
หูขี้นี่ครับ
จริงๆ โอ้โหน้องน้องบี้ฝูงหนึ่งพี่บี้ตัวหนึ่ง เอ่อพี่บี้นี้มันตีตีจนลืมจริงๆครับผมก็เลยไม่อยากสู้กับมัน ส่วนตอนนี้ถ้าผมลงไปนี่พี่บี้เขาจะวิ่งไหม
ทางนี้ครับทางนี้ลงมาหาผมหน่อยครับ
พี่บี้เขากำลังออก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 ไปแล้ว อืมพี่บี้เอ้ย โอ้ยโอเคครับแล้วเราก็หนีจากพี่บี้มาได้นะ โอ้โหสัตว์ก็จะตายตีจนลืมเลย
ผมนี่เหนื่อยแทนเลยนะครับ
<laughs>
เออลุงลุงยืมตังค่าแท็กซี่หน่อยลุง โอ้ยไม่ให้ตังค์กันฟาดหัวกระบาลแยกเลย
นักเลงครับนักเลงนะลุงเขานักเลงนะ
อ่า มาดิครับผมจับปั้มทำเมียเลยนี่
ว่าผมคือใครผมคือน้าแดง
ผมคือน้าแดงเองครับ
เฮ้ยนี่ไงรถมาเร็วๆขึ้นรถเร็วๆเร็ว
ไหนฮะไหนฮะ ผมได้ค่าแท็กซี่ฮะผมปล้นมา
ๆโอ้เจอรถแล้วมานี่มานี่นี่ครับเจอรถดีๆแล้ว
โอ้รถไถนาด้วยฮะ
ขึ้นมาครับขึ้นมาเลยรถคันนี้แหละ
คุณขับนะครับผมขับรถไม่เป็น
มาครับผมอยากขับเอง ไปเลยครับขึ้นมาครับขึ้นมา
ไปแล้วครับโอ้ยกล้อไปเลย
โอ้โห ไปเลย